สวัสดีทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ 26 เมษายน 2567 นะครับ ณ เวลานี้เวลาประมาณตี 4 นะครับ ปลาที่เราสั่งจากญี่ปุ่น ก็ถูกนำเข้ามาในประเทศไทยอย่างเรียบร้อยแล้ว ผ่านทางโกกิ koi ฟาร์มของเรานะครับ ก่อนจะมาเป็นรูปร่างหน้าตาปลาที่เราขายกันจะเป็นยังไงมาดูกันครับผม เริ่มจากมาถึงลงจากสนามบินก็ต้องมาที่ฟาร์มปลานะครับ เพื่อมากักนะครับ ตรงนี้ก็คือพนักงานเขาก็ทยอยเปิดกล่องนะครับ เพื่อยกมานับแล้วก็ตรวจสอบกันนะครับผมว่าทั้งหมดนี้มีกี่กล่องเป็นตามปริมาณที่เราสั่งซื้อไหม ในนี้จะมีหลักของหลายเจ้านะครับ ของเราก็เป็นหนึ่งอยู่ในนี้นะครับผม นี่ครับ พนักงานก็ยกลงมา แล้วก็ตรวจนับกันนะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่กล่อง ถ้าจำไม่ผิด shipment นี้น่าจะมีประมาณ 18 กล่องได้นะครับผม แล้วเราก็มาดูหน้าตาปลาของเรานะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร นี่ครับ คือปลาสีเดียวนะครับ มีทั้งคาราชิ กินริน โซล่ากอยนะครับ พวกนี้เป็นปลาสายเชื่อง สายกิน สายสูบนะครับ เลี้ยงแล้วติดมือดีนะครับผม เรามาดูกันว่าโตขึ้นมาจะเป็นเหมือนพ่อแม่เขาไหม ตอนนี้ยังขายไม่ได้นะครับ ต้องรอให้โกกิเขากัก แล้วก็ให้ประมงมาตรวจตัดเหงือกก่อนนะครับ ถึงจะออกจำหน่ายได้อีกประมาณ 30 วันนะครับ แล้วพบกัน ขอบคุณครับผม